สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ในวันนี้เราจะมาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ การศึกษาเรื่องราวต่างๆในอดีต หรือการศึกษาประวัติความเป็นมาของสิ่งต่างๆ เช่น ประวัติของเรา ประวัติของโรงเรียน ประวัติของชุมชน ประวัติของท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ การที่จะศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ให้มีความถูกต้อง ชัดเจน และมีความน่าเชื่อถือ เราต้องมีวิธีการค้นคว้าที่เป็นขั้นตอน เรียกว่า วิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งวิธีการทางประวัติศาสตร์นั้น จะประกอบด้วยการดำเนินการ 5 ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดหัวข้อ ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมหลักฐาน ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบหลักฐาน ขั้นตอนที่ 4 การตีความข้อมูล และขั้นตอนสุดท้ายขั้นที่ 5 ก็คือการเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูลค่ะ
เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา เช่น ชุมชนของเรามีชื่อว่าอะไร ทำไมจึงมีชื่อเช่นนั้น ชุมชนของเราตั้งขึ้นเมื่อใด สภาพชุมชนของเรามีลักษณะอย่างไร ชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ชุมชนของเรามีประเพณีหรือเทศกาลสำคัญอะไรบ้าง
เมื่อเรากำหนดหัวข้อที่เราสนใจจะศึกษาค้นคว้าได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาใช้ในการศึกษา ค้นหาคำตอบที่เราสนใจค่ะ และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น สามารถแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ได้แก่ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองค่ะ เรามาดูความหมายของหลักฐานชั้นต้นกันนะคะ หลักฐานชั้นต้น ถือว่าเป็นหลักฐานร่วมสมัยกับบุคคล หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลักฐานชั้นต้นเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่น เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ สถาปัตยกรรมร่วมสมัย เช่น อาคารสมัยโบราณ เรือนโบราณ ภาพถ่ายเก่าๆ สถานที่สำคัญในท้องถิ่น หรือสิ่งของเครื่องใช้ของผู้คนในอดีตเป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นในภายหลัง โดยอาศัยคำบอกเล่า หรือข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น เช่น หนังสือ บทความ บันทึกความทรงจำที่เขียนขึ้นหลังเหตุการณ์ อนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นหลังเหตุการณ์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นอกจากจะแบ่งตามช่วงเวลา เป็นหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองแล้ว ยังสามารถแบ่งเป็นลายลักษณ์อักษรได้อีกนะคะ นั่นก็คือ 1. หลักฐานที่เป็นตัวอักษร เช่น หนังสือที่มีผู้เขียนขึ้น จารึก หนังสือพิมพ์ และพงศาวดารเป็นต้นค่ะ 2. หลักฐานที่ไม่ใช่ตัวอักษร เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุในท้องถิ่นต่างๆ สิ่งของเครื่องใช้ของคนในท้องถิ่น สิ่งก่อสร้างในท้องถิ่นต่างๆ รูปถ่าย สถานที่สำคัญในท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ ในวันนี้เด็กๆก็ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ไป2ขั้นตอนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการกำหนดหัวข้อที่สนใจ แล้วก็การรวบรวมหลักฐานค่ะ ซึ่งเด็กๆก็ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าหลักฐานมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ส่วนขั้นตอนต่อๆไป เราจะมาเรียนรู้กันในชั่วโมงหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ